สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้เราจะมา พูดคุยหลังเกม PremierLeague บิ๊กแมตช์นะครับ ที่เชลซีบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับ ก็ ผลปรากฏว่าจบ 90 นาทีครับ ก็เสมอกันไป 1-1 ก็มีประเด็นอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ ตามนั้นเลยนะครับว่า มัน เหตุการณ์วุ่นวายเหตุการณ์ที่มันพลิกผันนะครับ คือมันเป็นหนึ่งในคำพูดที่ผมตั้งขึ้นมาเป็นคำพูดก็คือ อุบัติเหตุทางฟุตบอลนะครับ คือเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ผมว่า เล่นได้กับทุกทีมบนโลกใบนี้นะครับในยุโรปยักษ์ใหญ่ยุโรปเชลซีเล่นได้หมด แต่ถ้าเชลซีจะเจอจุดที่มันแบบ พลิกผันหรือเปลี่ยนแปลงไปในเกมโดยสิ้นเชิงก็คืออุบัติเหตุทางฟุตบอลก็ลักษณะประมาณนี้ครับ โดนใบแดงบ้างโดนการตัดสินที่เหนือความคาดหมายจากผู้ตัดสินนะครับ หรือโดนจังหวะที่แบบไม่ควรจะโดนหรือจับแฮนด์บอลโดยไม่น่าจะแฮนด์บอลหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่จังหวะริสเจมส์ ที่โดนใบแดงไล่ออกในช่วงท้ายครึ่งแรกก็ คือผมเห็นแล้วมันก็ ให้ได้แต่ถึงกระทั่งใบแดงไหมมันก็ ไม่รู้นะครับว่ากติกามันจะยังไงนะครับเปลี่ยนไปยังไงก็ไม่รู้นะ คือแต่ว่าแบบคือ ภาษากายหรือลักษณะการเคลื่อนไหวของริสเจมส์คือ พอบอลมันไปเด้งโดนเข่าแล้วโดนแขนแล้วแบบคือแขนเขาอะสัญชาตญาณคือแขนเขาจะพยายามปัดบอลอะนะครับก็เลยเข้าใจความที่แบบนักเตะมันดาวรุ่งอยู่นะครับแบบนักเตะอายุยังน้อยยังไม่เก๋าเกมเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือเข้าใจแล้วว่ามันแบบ ลูกเนี้ยมันเสียเหลี่ยมจริงๆนะครับเสีย คล้ายๆแบบ เสียหายไปนิดนึงอะนะครับโดน จังหวะแบบเนี้ยเล่นงานแล้วแบบมันรับมือไม่ทันอะประมาณนี้นะครับผมก็เลยเสียจุดโทษ และกลายเป็นว่า ทางผู้ตัดสินให้ใบแดงด้วยนะครับ รู้สึกจะเป็นชื่อแอนโทนีเทเลอร์ใช่ไหมครับนะผู้ตัดสินในเกมเนี้ยนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าคนนี้เกมที่แล้วอ่ะปีที่แล้วที่เชลซีแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน 0-2 อ่ะ ยังเป็นยุคแลมพาร์ดอยู่ตอนนั้นอ่ะนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าไม่รู้ที่ไล่คริสเตนเซนออกอ่ะนะครับ ผมไม่แน่ใจนะมันต้องไปเช็คดูทีถ้าผิดขออภัยนะครับก็เลย เสียจุดโทษไปนะครับในเกมนี้ อะไรหลายอย่างเกิดขึ้นก็มันโทษใครไม่ได้นะ แต่ภาพรวมเนี่ยคือครึ่งหลังเนี่ยต้องชื่นชมนะครับชื่นชมผมว่าผมชื่นชมนะ ที่ คือเล่น10คน ทั้งครึ่งอ่ะ แล้วรักษาสกอร์ที่เสมอ 1-1 แล้วแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลจากแอนฟิลด์ได้เนี่ยมันก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่านะครับ มันต้องยอดเยี่ยมอ่ะต้องให้เครดิตอ่ะให้นักเตะไปนะ แต่แบบ ถ้าเลือกได้นะในครึ่งแรกเนี่ย ไอประตู2จังหวะที่ควรจะได้ 2-0 อ่ะถ้าเปลี่ยนเป็นประตูผมว่า เกมมันคงไม่แบบเนี้ยนะแบบ มันคงไม่เกิดพลิกผันอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเราได้แค่แต้มเดียวจากแอนฟิลด์ไม่ใช่ครับ จังหวะหนึ่งที่เมสันเมาส์ยิงเองแล้วแป๊ก ไม่ยอมส่งให้ไคฮาแวร์ตตรงกลางอีกจังหวะหนึ่งก็คือหลุดไป3คน ลูคาคู แทงให้ฮาแวร์ตแล้วฮาแวร์ตคล้ายๆดึงจังหวะแล้วไปเอง นะครับคือดึงจังหวะไปเองแล้วแบบคือลูคาคูชี้ช่องให้ส่งแต่ว่าแบบ คือไม่ยอมส่งอ่ะแบบเลือกที่จะไปเองแล้วยิง ค่อยหรือยิงรู้สึกจะยิงติดบล็อกหรืออะไรอ่ะ ก็คือแบบ มันต้องเรียนรู้ไปเข้าใจว่าแบบเนี่ยคือเป็นประสบการณ์เข้าไปแล้ว หวังว่าทูเคิลน่าจะแบบ พอเข้าห้องแต่งตัวแล้วก็พูดคุยก่อนจะแยกย้ายกลับบ้านนะแบบจบเกมเนี้ยขึ้นรถบัสแล้วกลับลอนดอนอะไรเงี้ย ผมว่าต้องมีพูดบ้างนะแบบ เรื่องทัศนคติเวลา เกมคือจังหวะไหนควรใจกว้างหน่อยแล้วส่งอ่ะคือลูกเนี่ย ตอนแรกผมดูนะเข้าใจว่าล้ำหน้านะแบบคือรัวคูอาจจะยืนล้ำหน้าไปหน่อย แต่พอดูจังหวะภาพช้า แอนดี้โรเบอร์สันเขาห้อยต่ำอยู่แล้วลูคาคูไม่ได้ล้ำหน้าด้วยแล้วแทงคือบอลส่งปุ๊บแล้วแทงจังหวะแรกเลยอ่ะ น่าจะเป็นเมสันเมาส์ส่งให้ฮาแวร์ตหรือค่ะอันนี้ขออภัยนะครับถ้าแบบผิดพลาดนะ คือส่งให้คายฮาแวร์ตอ่ะไม่เมสันเมาส์ก็ลูคาคูนะ ส่งให้ฮาแวร์ตแล้วแทงจังหวะแรกเลยอ่ะ นะครับแทงเร็วอ่ะ ลูคาคูหลุดเดี่ยวเลยนะครับตรงนั้น ถ้าเปลี่ยน จังหวะพวกนั้นอ่ะ ถ้าเป็น 2-0 เกมมันง่ายมากครับคือเชลซี3แต้มผมมั่นใจแหละว่า3แต้มแล้ว คงไม่เหลือ10ตัว แล้วต้องมาลำบากต้องรับตลอด45นาทีครึ่งหลังไม่มีทางครับ ชัดเจนว่าอย่างหนึ่งก็คือ11ผู้เล่นเท่ากันอ่ะ ผมคิดว่าเชลซีไม่แพ้ครับ อย่างน้อยอ่ะเสมอถ้าอย่างแย่เลยอ่ะคือแบ่งแต้มได้ แต่เมื่อฮาแวร์ตมงให้เชลซีนำ 1-0 ตั้งแต่นาที 22อ่ะ ผมคิดว่าเชลซีมัน ควรจะเก็บชัยชนะได้อะไรประมาณนี้แบบน่าจะมีรูปแบบในมุมที่ เก็บชัยชนะได้สัก 60-70% น่ะประมาณเนี้ย เพราะทั้งเกมคือ ลิเวอร์พูลมันเหมือนกับที่ผมพูดใน Before the Match เลย วิธีการเล่น แล้วไม่แปลกใจนะที่ ตอนประกาศ 11 ตัวจริงแล้ว เจเกนคอปเลือกเฟมิโน่ก่อนโชต้าอันนี้ผมไม่แปลกใจเลย เพราะว่าเฟมิโน่ลงมารับบอลต่ำได้แล้วเขาทำเกมขึ้นไปแต่โชต้าเขาไม่ได้ทำแบบนั้น เขาไม่ได้มีมุมที่แบบว่า ตักบอลข้ามหรือเลี้ยงเป็นความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ส่งทะลุช่องอะไร คือเดโก้โชต้าเขาอย่างแรกพอได้บอลปุ๊บ step แรกเขาจะพาบอลไป ใช้ความเร็วแล้วทำชิ่งกับมาเน่หรือซาร่า จะเป็นลักษณะมาคือชิ่งกับเพื่อน นะครับแล้วตัวเองหลุดเข้าไป แต่เฟมิโน่เนี่ย คือเขาเวลาทักษะเขาเล่นนะครับ คือพยายามลงมาล้มบอลต่ำแล้ว คล้ายๆแบบดึงตัวประกบให้เชลซีมาประกบเยอะๆแล้วก็ หาจังหวะเสี้ยววินาทีแล้วจ่ายบอลแล้วแบบให้เพื่อนโล่งและเล่นง่ายๆแบบมาเน่กับซาร่าเล่นง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับ นั่นเลยครับเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ไม่แปลกใจแล้วกองกลาง เขาเลือกเฮนโดกับฟาบินโยฮาวิเอเลียเนี่ยผมอาจจะเซอร์ไพรส์แต่ว่าคือนัดก่อนเขาเล่นดีอะนะครับที่เล่นที่แอนฟิลด์ไม่รู้ชนะใครนะผมจำไม่ได้แล้ว ฮาวิเอเลียเขาเล่นดีนัดนะก็เลยเหมือนต่อยอดครับเหมือนเจเกนคอป ให้ความมั่นใจกับนักเตะไปคือ ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วส่งนักเตะลงในนัดนี้ เฮนโดลงมาไว้เปิดบอลยาวเห็นไหมครับคือพยายามดักจังหวะเล่น box to box ขึ้นไปแล้วแบบเปิดบอลไปซ้ายขวาไปซ้ายทีขวาที แต่ฟาบินโญ่หน้าที่เขาคือพอเชลซีขึ้นเกมรุกปุ๊บตัดทันที ประมาณนี้เลยครับหน้าที่เขาแค่นี้เลย เพื่อนๆจะได้เห็นว่า พอเชลซีจะขึ้นเกมรุกขึ้นไปมันมีจังหวะฟาวล์นู่นนี่นั่น นะครับ แล้วฟานไดก็เหมือนเดิมก็คือเขาเป็นลักษณะแบบว่า บอลเขาจะนิ่งอ่ะแต่วันนี้เหมือนฟานไดบางจังหวะก็แบบ ไม่เหมือนช่วงที่เขาก่อนเจ็บอ่ะ นะครับอาจจะมีแหยงๆบ้างอะไรบ้างมีบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่า ก็ยังเป็นฟานไดเหมือนเดิมแบบฟอร์มเดิมอ่ะนะครับที่แบบความนิ่งอะไรแบบเนี้ยคือบอลอยู่กับเขามันจะทำให้เพื่อนเล่นง่ายแล้วแบบ เหมือนเจอความร้อนแล้วเจอผ้าเย็นไปอ่ะประมาณเนี้ยนั่นแหละฟานไดประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆเห็นเลยนะครับสิ่งที่ผมพูดไว้ใน before the match ลิเวอร์พูลเล่นยังไงครับ บอลยาว direct ครับเห็นไหมครับ บอลโยนยาวเกือบทั้งเกมอ่ะวันเนี้ยนะครับ พยายามไปให้มาเน่ซาร่าวิ่งแข่ง ฮาเวียร์เลียดฉีกตัวแล้วเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ขูบเข้ามาตรงกลาง แอนดี้โรเบอร์สัน ขึ้นไปให้ฉีกออกไปแล้วมาเน่อยู่ริมเส้นกับแอนดี้โรเบอร์สันแล้ว จอร์แดนเฮนเดอร์สันบางทีฉีกไปแล้วไปรับบอลแล้วเปิดบอลข้ามฟากมาอีกฝั่งหนึ่งให้เพื่อนที่โล่ง เพราะมันเป็นสถานการณ์2-1ลุมเชลซีลุมมาโกอลองโซอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลยครับ ลิเวอร์พูลมีแค่นี้เลยครับเวลาการยืน นะครับ 4-3-3 เขามันคือเลยคือถ้าผมพูดเสมอว่า 4-3-3 เป็นแผนที่เอาไว้เล่นงานหลัง3โดยเฉพาะจริงๆถ้าเล่นเป็นผมวงเล็บนะครับถ้าเล่นถูก วิธีนะครับ เพราะว่าสถานการณ์เวลาเจอทั้งกลางและก็กองหลังเงี้ย คือมันสถานการณ์3คนอ่ะ คุณก็มี3คนในการไล่บี้ กองกลางเชลซีมันเหลือแค่2ถ้าไม่นับวิงแบ็กขวานะครับเพราะวิงแบ็กซ้ายกับขวาเชลซีมันต้องรับกับแบ็กขวาแบ็กซ้ายของทางที่อีกฝ่ายเล่น 4-3-3 แต่ฟาอย่าง แบบฟาบิโยสมมติยืนกลางและเฮนโดกับเอเลียตยืนด้านข้าง2ฝั่งก็คือแบบเป็นสถานการณ์ที่2-1ตลอด ตรงกลางก็ ยืนใกล้ๆกัน3คนก็ได้ยืนเป็นหน้ากระดานก็ปะทะกันระหว่างจอร์จินโญ่กับกองเต้ที่ยืนวันนี้ เป็นสถานการณ์3-2ถ้าเล่นถูกจังหวะเล่นเป็นนะครับจัดเป็นการบริหารในแดนกลางหรือแดนหน้าเป็นเนี่ย มันเอาอยู่ครับกับหลัง3นะครับ ก็เล่นไปในครึ่งแรกเนี่ยเหมือนตอนแรกเชลซียังตั้งเกมไม่ค่อยได้พอตั้งหลักได้บ้าง แล้ว อย่างที่ผมพูดไปเกมก่อนที่ผมพูดเสมอว่าฟุตบอลมันมีกรอบเวลาของมันในแต่ละครึ่งผมพูดไปแล้วนะไปฟังย้อนได้ในเกมที่แล้วนะครับ ก็คือพอพ้น20นาทีไปแล้วเนี่ยเชลซีมันเริ่มตั้งหลักได้บ้างแล้วมาได้ลูกเตะมุมนะครับ รู้สึกจะลิสเจมเปิดให้นะลิสเจมเปิดเตะมุมทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายของเชลซีนะตอนเชลซีบุกหาลิเวอร์พูลทางซ้ายนะครับ พอครึ่งแรกเนี่ยรู้สึกเชลซีจะ บุกจากซ้ายไปขวานะครับ ก็คือเปิดมาแล้วคายฮาวเวสไปรอเสาแรกแล้วหม่งคล้ายๆแบบหม่งด้านหลังก็หม่อมอ่ะด้านหลังเหมือนตรงเอ็นตอนท้ายทอยอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับกระหม่อมด้านหลังอ่ะ หม่งเช็ดไปแล้วบอลมันย้อยข้ามอาริซงเบเกอร์พยายามพุ่งปัดแต่ไม่ถึงครับก็ย้อยเข้าเสาไกลเข้าไป นำ1-0นะครับ จน พอนำเนี่ยเชลซีลูกเกมเริ่มดีขึ้นอะไรขึ้นแบบเริ่มต่อกรกับลิเวอร์พูลได้มากขึ้นลิเวอร์พูลก็พยายามบุกใส่แล้วแต่ว่าเชลซีมีสมาธิแล้วก็ตั้งรับกันได้ดีจน ท้ายครึ่งแรกครับ ผมพูดไปแล้วเกมก่อนที่กรอบเวลาหรือกรอบเวลาของฟุตบอลมันมีก็คือช่วงท้ายครึ่งแรก10นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกอันตรายมากครับ มันจะเป็นสถานการณ์ที่ต่อเนื่องไปยันครึ่งหลังว่ารูปเกมจะเล่นยังไงต่อก็คือ ทีมที่ฝ่ายนำต้องรับให้ดีที่สุดอย่าเสียประตูกับทีมที่บุกคือต้องบุกช่วงเวลานั้น ถ้าได้มา 1-1 ครึ่งหลังมันจะทำให้แบบว่า มีความ กระตือรือร้นแล้ว แบบกระหายที่จะเอาประตูที่2ให้ได้อะไรเงี้ยมันเป็นกรอบเวลาแบบนั้นนะครับสำหรับ กรอบของเวลาฟุตบอลนะครับเท่าที่ผมเคยพูดไปนะครับในเกมก่อน เกมกับอาร์เซนอลนะครับ อย่างที่บอกเขาก็มาโดนนะครับจุดโทษของโมซาร่านาที 45+4 นะครับครึ่งหลังนี่ทดแค่3นะแต่ว่ามันมีจังหวะจุดโทษก็เลย มันท้ายครึ่งจริงๆนะครับผม นะเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลมั้งนะครับที่แบบ เปิดไปเสาไกลแล้ว บอลมันย้อยไป นะครับไปอีกเสาหนึ่งอ่ะนะครับถ้าจำผิดขอไปนะคือแบบเป็นลูกเตะมุมอ่ะ ย้อยไปแล้วมาติดไปแย่งครับคือตรงนั้นมาก็ลองโซ่กับเอดูอาร์เมนดี้เขาคงสื่อสารกันยังไงไม่รู้อะนะ กลายเป็นว่าทำให้ฟาบินโยมาติปมงได้แล้วบอลไปชนคาน เด้งออกมาลิเวอร์พูลจะพยายามถีบบอลหรือพยายามทำไงก็ได้ให้บอลเข้าประตูไปอ่ะ บอลมันขุกขิกขุกขิกจนแล้ว มีจังหวะที่ คือเข้ามาตรงลิสเจมพอดีที่แบบลิสเจมคุมเส้นอยู่พอดีแล้วแบบบอลก็นะครับอย่างที่เห็นในภาพไปนะครับ ผมก็เลยพอเห็นภาพช้าบอกโอ้โหจุดโทษแน่เลยแบบเนี้ยนะครับผมแบบคือภาษามือเขาอะกายเขาคือแบบมันแบบเอาแขนจะปัดบอลออกไปอะนะครับถ้าแขนไม่ออกอาการแบบนั้นอะผมว่ายังไงก็ไม่จุดโทษครับ นะแต่ว่าแบบแขนมันแสดงออกจริงๆมันก็เลยผมก็ยอมรับตรงนั้นว่าโอ้โหจุดโทษแน่ แต่จะถึงกระทั่งใบแดงไหมมันก็อยู่ที่ดุลพินิจนะ แล้วแต่ครับ แต่ผมก็ทำใจว่าก็คือเชลซี10นาทีสุดท้ายปล่อยให้ลิเวอร์พูลบุกยับเลยอ่ะ มันก็ช่วยไม่ได้ คือสิ่งที่ข้อเสียไปก็คือมีจอร์จินโญ่ในสนามก็คือตรงเนี้ยคือมันครองบอลไม่ได้ครับ นี่คือสิ่งที่มันเสียไปก็ดูตามเกมแล้วกันนะครับว่าจอร์จินโญ่มันคือเขา อ่ะบางคนบอกว่าเล่นดีแบบ ดึงจังหวะและจ่ายบอลให้มันง่ายๆให้เพื่อนง่ายๆเล่นง่ายแต่สำหรับผมอ่ะผมมองเกมอย่างเงี้ยเวลาเจอทีมใหญ่คุณต้องครองบอลสู้ด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้เขา ย้ำแบบ ถ้าเป็นมวยก็ยืนพิงเชือกให้เขาต่อยอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครับ เราต้องครองเกมบ้างให้บอลมาอยู่ฝั่งเราบ้าง ไม่ใช่ให้เขาบุกใส่อย่างเดียว มันไม่ควรครับ มันเลยเสี่ยงที่แบบว่าโดน ประตูตีเสมอเข้าใจไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมมองประโยชน์ ทำไมผมถึงบอกว่าต้องเอาโคเสียกองเต้ลงครึ่งแรกในตัว11ผู้เล่นตัวจริง เพราะตรงนี้แหละครับจอร์จินโญ่มันเด่นแค่บางเกม บอลมันมี38เกมไม่ใช่ส่งเขาลงตลอดอย่างนั้นไม่ใช่ครับ ต่อให้คุณได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมฝ่ายชายแห่งปีของยูฟ่าก็ตาม มันคือเป็นเกมครับเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเราเจอใคร ลิเวอร์พูลเขา pressing หนักใช่ไหมใช่ครับ พอเขา pressing หนักนี่ไงมันถึงต้องมีโควาซิชลงไง ครองบอลไว้บ้าง เอาตัวรอดได้ เห็นไหมครับพอจอร์จินโญ่ปุ๊บโอ้โห รุมสองเลย นักเตะลิเวอร์พูลอ่ะ สังเกตบ้างครับไม่ใช่ว่าผมจะอคติอะไรเขาขนาดนั้นสำหรับจอร์จินโญ่แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของบางเกมอ่ะ ในเกมรายละเอียดแบบเนี้ย ถ้าทีมเรามันมีรายละเอียดมี ความละเมียดละไมนิดนึงเนี่ย มันจะทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับความละเมียดละไมความละเอียดแต่ผมก็ยัง อยากติงทูเคิลว่าแบบคือคิดอะไรจริงๆครับที่เอาจอร์จินโญ่ลงมา ผมไม่เข้าใจแค่ตรงนั้น นะครับ เพราะเห็นไหมครับเวลาเชลซีครองบอลในแดนหลัง มันโดนลุมแบบ ลิเวอร์พูลเขาคุมพื้นที่ไม่ให้เชลซีกองเต้กับจอร์จินโญ่เล่นง่ายเลยได้บอลปุ๊บโอ้โหแทบมาลุม2อย่างเงี้ย แทบจะเอาตัวรอดไม่ได้แต่โควาซิชมันเอาตัวรอดได้ไงครับ ครองบอลให้เราได้ มันเอาตัวรอดได้ วันนี้มาโกลองโซ่โชว์เหนือที่แบบว่าคือเขาขยันมากวันนี้ ผมให้เขา Man of the Match นะส่วนตัวผมเลยนะถึงแม้อยากจะให้เบนชิเวลลงมากกว่าในเรื่องความเร็วทำไมถึงใส่ใจความเร็วเพราะอย่างเงี้ยครับแต่ว่า วันเนี้ยมาโกลองโซ่เขาทุ่มเทครับเลยต้องให้เขา แม้จะบางจังหวะพอครองบอลแล้วพยายามจะบังบอลแล้วก็ล้มจะเอาเรียกเอาฟาวอย่างเงี้ย แต่คือวันนี้ให้ Man of the Match เพราะความขยันเขา เท่านี้เลยครับ มันเลยเบนชิเวลเลยโอ้แข่งกันมันครับแบ็กซ้าย แต่ถ้าเป็นผมเลือกคือเอาเบนชิเวลครับถ้าเป็นผมเพราะว่าผมแคร์เรื่องความเร็วเวลาดวลกับซาร่าฮาวิเอเลียตอะไรก็แล้วแต่เวลาเขา ลงสนามไปอ่ะ เท่านั้นครับ นี่คือสิ่งที่ผมมอง จะเป็นแฟนคลับจอร์จินโญ่อะไรผมไม่สนใจอยู่แล้วครับผมแค่มอง แต่ละเกมรายละเอียดเนี่ย จอร์จินโญ่เวลาเจอเกมอื่นลงผมก็ไม่ว่าอยู่แล้ว เพราะเขาจะเล่นดีขึ้น เมื่อเวลาเขามีความคิดอิสระนิดนึง อิสระในการครองบอลในแดนกลางแบบเขาไม่โดนบีบคุณไปดูทีมชาติอิตาลีดิครับคุณดูดิเกมไหนที่เขาโดนบีบบ้างอะไปดูมาดิไปเอามาให้ผมดูหน่อยดิไอ้เกมไหน โดนไล่บีบจี้แบบ แล้วเขามีตัวช่วยอยู่ตลอดคนที่เป็นตัวช่วยจอร์จินโญ่คือใครครับพวกโลคาเตลลี่กับนิโคโลบาเรล่าอย่างเงี้ย มันครองบอลได้ครับ หรือไม่ก็เป็นคนอื่นๆผมไม่แน่ใจว่าลืมไปว่าโลคาเตลลี่ใครลงแทนนะ ก็แบบอาจจะเป็นเมียเลมเปียนิช ถ้าไม่ใช่ครับเดี๋ยว มาโกเวลติขออภัยมาโกเวลติ นิโคโลบาเรล่าแล้วก็จอร์จินโญ่ตอนยืนเล่นอิตาลี 4-3-3 เขาอะ คือสองคนนี้มันครองบอลได้ดีไงครับ จอร์จินโญ่คือเหมือนเริ่มต่อ ต่อจิ๊กซอต่อเลโก้ ขั้นขึ้นไปส่วนเวรัตติกับทางลุยคาโลบาเลล่าคือเริ่มส่วนใกล้จะแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างต่อขึ้นไป อะไรแบบเนี้ย คือจอร์จินโญ่คือคนสร้างเกมคือต้องมีพื้นที่ให้เขาเล่นหน่อย เขาถึงจะเล่นได้แต่เกมเนี่ย มันโดนบีบ ทุกตลอด เขาดีตรงที่ว่าแบบเอาตัวรอดบางจังหวะที่แบบว่าดึงบอลแล้วก็จ่ายให้เพื่อนแบบครึ่งจังหวะนิดนึงหลอกจังหวะนึงแล้วจ่ายอะไรเงี้ยโอเคทำส่วนนั้นก็ดีไปครับ แต่พอจ่ายแล้วไงอะครับเพื่อนมันเล่นต่อไม่ได้จ่ายขึ้นหน้าไปก็เสียบอลอีกอย่างเงี้ย มันเลยถึงบอกไงว่า ไม่ใช่ส่งเขาทุกเกมอย่างนี้ มันเป็นแต่ละเกมวิเคราะห์เกมไปว่าเอ้ยเราเจอกองกลางลักษณะแบบนี้เราควรจะครองบอลบ้างได้ไหมอะไรเงี้ยไม่แบบว่า หลังพิงเชือกโดนคู่ต่อสู้แล้ว ใส่หมัดแยบใส่ชกอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้มันก็รอโดนสิครับถูกไหมครับ นี่ก็สิ่งที่ผมอยากสื่อไป ไม่ได้อคติอะไรเขาบางเกมเขาเล่นดีผมก็โอเคดีอยู่แล้วครับ ทีมมัน smooth อะไรเงี้ย แต่เกมลักษณะแบบเนี้ย ผมแค่อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าเป็นโควาซิชกับกองเต้ มันจะได้ครองบอลสู้เขาได้ครับ เก็บบอลไว้กับเราบ้าง นะครับ ครึ่งหลังนี่โอ้โห Attack one way เลยครับคือลิเวอร์พูลบุกใส่อย่างเดียว แล้วส่งพวกเตียโก้อัลคันทาร่าคือเชลซีเปลี่ยนตัวนะครับในครึ่งหลังก็คือ เอาเตโกซิวาลงมาแทนคาฮาแวร์ตแล้วก็โควาซิชแทนเอ็นโกรกองเต้ก็คือลิสเจมออกไปใช่ไหมก็ดันให้เดฟไปเล่นวิงแบ็กขวาคริสเตนเซนเตียโกซิวาแล้วดูดิเกอร์ยืน3เซนเตอร์ฮาฟนะครับตรงกลางก็เป็นจอร์จินโยโควาซิชแล้วก็เมสันเมาส์ นะครับ ยืนแบบนั้น แล้วก็ลูคาคูนะครับยืนหน้าเป้าคนเดียว ก็คือเห็นใจครับวันนี้ลูคาคูจะไม่ได้ มีส่วนร่วมในเกมรุกก็ผมเห็นใจแล้วผมเห็นสถิติเดี๋ยวผมเปิดให้ดูที่หลังนะสถิติโอ้โห ลิเวอร์พูลยิงไปเกือบ30ครั้งอะนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เราไปดูรายชื่อก่อนคือ แล้ว ลิเวอร์พูลเขาเปลี่ยนใครครับเอาเตียโก้คันทาร่ากับซิมิคาร์ลงมาแทนแอนดี้โรเบอร์สันอันนี้คืออาจจะผิดพลาดไปนิดนะสำหรับลิเวอร์พูลเปลี่ยนแอนดี้โรเบอร์สันไปไม่ใช้ความเร็วจะใช้บอลเปิดอย่างเดียว เอาจอร์แดนเฮนเดอร์สันออกแล้วเตียโก้อาคันทาร่าลงมาก็คือเปิดบอล ใช้ คลาสในการเปิดบอลของเตียโก้คันทาร่าเปิดข้ามกองหลังบ้างแทงทะลุช่องบ้างอะไรบ้างทำชิ่งกับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยจะเล่นประมาณนี้นะครับส่วนเชลซีก็เอาจอร์จินโญ่ออกแล้วก็เอาเทโวชาโลบาลงมานะครับ ก็จนแล้วจนรอดก็จบเกมไปครับเสมอไป1-1 ถือว่าเป็นสกอร์ที่เชลซี ทีมน่าจะแบบว่าโอ้โห สปิริตดีขึ้นนะครับผมที่ผ่านมาได้กับเกมที่ยากลำบากแบบนี้นะครับ เราดูรายชื่อที่ทูเคิลส่งมาก่อนลิเจมถูกโดนใบแดงนะก็เป็นรายชื่อประมาณนี้ครับเบนดี้พวกสามตัวกองหลังก็ อัสปิริต้าคิสเตนเซ่และเดริเกอร์ชุดเดิมครับจากที่เจออาร์เซนอลนะลิสเจมอลองโซจอร์จินโยกองเต้ก็เปลี่ยนจอร์จินโย เปลี่ยนกองเต้เป็นโควาซิชนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับไคฮาแวร์ตซ์เมสันเมาท์ลูคาคูนะครับที่เปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวจากเกมอาร์เซนอลนะครับ ลิสเจมาโดนใบแดงช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับก็ประมาณนั้นนะครับนี่คือรายชื่อนะครับที่เชลซีส่งมา 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ไปดูสถิติครับที่ผมพูดไปยิงเกือบ30 ครั้งอะเนี่ย23 ครั้งนะครับ อาจจะผมพูด30อาจจะเวอร์ไปเนี่ย23 ครั้งแต่เข้ากรอบ8เท่านั้น เชลซีครับโอกาสยิง6เข้ากรอบ3โอ้โห50-50ถ้าเป็นเกมปกติแล้วแบบว่าเราทำเกมรุกใส่คู่แข่งนะผมจะปรบมือมากกว่า แบบยิง10ครั้งเข้ากรอบ5ปรบมือมากกว่าแล้วดูครับการครองบอลลิเวอร์พูล 65.4 เชลซี 34.6 อันนี้เข้าใจครับเพราะว่า ครึ่งหลังเนี่ยเราหลังพิงเชือกเลยครับ โดนดูบุกวันเวนะครับเตะมุมไป12ครั้งเห็นไหมครับ นะเชลซีเคลียร์บานเลยพอเคลียร์พอแบบสกัดได้แล้วเคลียร์บอลเลยครับเชลซีไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วลิเวอร์พูลตั้งเกมบุกเข้ามาใหม่ นะครับเป็นวันเว นะครับ แท็กเกอร์ไป27ครั้งแล้วเชลซีวันนี้เคลียร์ไป33ครั้งโอ้โห ใบเหลือง2ใบก็คือลูดิเกอร์ในช่วงท้ายครึ่งแรกมีปากเสียงกันตอนที่ซาร่ายิงจุดโทษเข้าไปแล้วมันมีชุลมุนกันนิดนึงอ่ะ เมนดี้โดนไปแล้วก็ลูดิเกอร์โดนไปนะครับลิสเจนโดนแบน3นัดก็คือลง เจอวิลล่าไม่ได้เจอสเปอร์ไม่ได้เจอแมนซิตี้ไม่ได้นะครับโอ้โห3เกมหายไปเลย จุดหนึ่งตรงเนี้ยครับที่ลิสเจมโดนไล่ออกก็คือ ทางชูสกุนเด้ยังไงต้องดึงมาให้ได้ครับนี่คือโจทย์บังคับก่อนเบรกทีมชาติไปเนี่ย ช่วงเบรกทีมชาติต้องดึงมาให้ได้ครับก่อนปิดตลาดวันที่31วันอังคารเนี่ยต้องดึงมาให้ได้สถานเดียวนะครับ นี่ครับก็คือนี่เป็นสถิติทั้งหมดนะครับ อย่างที่บอกไปครับ ผมพูดไว้ใน Before the Match ไว้แล้วว่าลิเวอร์พูลเล่นยังไงบอลไดเรกโยนยาวแน่ครับให้ซาร่ามาเน่เก็บแดนหน้าแล้วก็ใช้ความเร็ว ราวๆนี้อยู่แล้วครับลิเวอร์พูลใช้แท็กติกแบบนี้นะครับก็เป็นไปอย่างที่คาดการแต่ว่าสกอร์ออกมาแบบนี้ก็คือเชลซีเราถือว่า สำเร็จแล้วนะครับที่เก็บ1แต้มออกมาจากแอนฟิลด์ได้นะครับก็ ทำให้มี7คะแนนนะครับก็น่าจะ อยู่บนตารางแล้วกันครึ่งบนตารางนะครับเพราะว่า เกมอย่างสเปอร์หรือแมนยูไนเต็ดเนี่ยที่จะลงสนามก็อาจจะ ทำแต้มพอๆกับเราหรือชนะแล้วแบบ ยิงประตูได้มากกว่าเราเนี่ยก็อาจประตูได้เสียจะดีกว่าอะไรก็ตามนั้นนะครับก็คือจบตารางนี้เราผ่อนคลายไปก่อนครับเบรกทีมชาติเป็น1อาทิตย์ผ่อนคลาย และเรามาเริ่มกันใหม่ดีนะครับที่หลังจากเบรกทีมชาติเรา เจอกับแอสตันวิลล่าเดี๋ยวดูนี่ครับนิดนึงนะว่าเรา เปิดบ้านหรือเปล่านะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเปิดบ้านนะเล่นในบ้าน2เกม3ใน3นัดนะครับ ดูแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับเนี่ยครับเจอวิลล่านะครับแล้วมันมีแชมเปี้ยนลีกขั้นมานี่คือสิ่งที่คือโปรแกรมมันต้องมา มันมาอ๋อแล้วประกาศพอดีนะครับซูมาไปเวสต์แฮมแล้วนะครับก็ official เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อ สักครู่ที่ผ่านมาแล้วที่ผมอัดเลยนะครับก็คือซูมาย้ายนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ ขอบคุณมากๆกับสิ่งที่ทำให้เชลซีมาตลอดนะครับก็ขอบคุณมากๆนัดแรกแชมเปี้ยนลีกนะครับเราเปิดบ้านเจอกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับ แล้วก็ มาเจอกับทางสเปอร์ นะครับ แล้วมันมีวิลล่าต่ออีกโอ้โหเจอวิลล่า2นัดใน ภายใน4เกมเลยโอ้โหเจอภายใน4เกมหลังเนี่ยเจอวิลล่า2นัดเล่นในบ้าน2เกมเลยนะเพราะว่ามันคาราบาวครับเราจับฉลากเจอวิลล่านะครับ เล่น2เกมเลยแล้วก็เจอกับแมนซิตี้นะครับ เปิดบ้านเจอแมนซิตี้โหเล่นในบ้าน5นัดต่อไปคือเชลซีเล่นในบ้านในที่สแตมฟอร์ดบริดจ์หมดเลยครับ ดีครับแล้วก็ไปเยือนเกมนึงคือไปเยือนสเปอร์นะครับก็ตามนั้นนะครับก็ติดตามกันต่อไปครับคือ เดือนหน้าเราจะค่อยๆผ่อนคลายไปครับแล้วก็เจอทีมใหญ่ก็จริงแต่แบบ มันจะทำให้เชลซีสปิริตมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ติดตามมันต่อไปนะครับ แมนซิตี้แล้วก็ยูเว่เลยนะครับสิ้นเดือนกันยายนนะครับไปเยือนที่ตูรินนะ อาริอันสเตเดียมไปเยือนยูเว่โอ้โหก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับ เปิดบ้านเจอแมนซิตี้แล้วก็ต้องบุกไปเยือนยูเว่วันที่30กันยานะครับผมติดตามกันต่อไปครับทีมเรามันจะ ดูครับว่าอาจจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆนะครับอยาก ให้ถึง 3ถึง500 ซับเยอะๆนะครับเรื่อยๆอยากจะไปเรื่อยๆนะครับถึง 1,000 2,000 3,000 ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้ครับแชร์ในเพจ Facebook อะไรได้หมดนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ